7ก็บอกอั้น ผมเลยเปลี่ยนไปให้เจ้ามือเขาขูดออกขูดทิ้ง
อ่า
ผมซื้อ77กับ45
อืม ซื้อ77แล้วไม่เอาหรือว่าไง
27
ซื้อ27
เจ้ามือเขาอั้น
เจ้ามือเขาอั้น
ครับ
อ๋ออาจารย์โกยเนี่ยไปซื้อแล้ว วันนี้ไปซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
ไปซื้อ27
ครับ
แล้วเจ้ามืออั้น
ครับ
เจ้ามืออั้นก็เลยซื้ออะไรอีก
ก็เลย
77
เลยซื้อ77
ครับ
กลับลง
กลับ
ก็เลข2มันอยู่ข้างล่าง
<coughs>
ผมกลับเลข2อยู่ข้างบนเป็น77
เป็น7
ครับ
ซื้อไปกี่ตัวงวดนี้ซื้อกี่ตัว
2ตัวเตาะ
ซื้อ 2ตัวต่อเลขอะไรกับเลขอะไร
นี่ ครับ นี่77กับ
เก็บเคยซื้อเยอะหรอก
45
เก็บซื้อเท่านั้น
77กับ45ไหนดูสิ
ครับมีที่27เขาอ่านผมให้กากบาทออก
อ๋อนี่เนี่ยนี่ซื้ออันนี้
ครับ
ซื้ออันนี้ซื้อ77กับ45ถ้า 45นี่ไม่กลับ
ครับ ไม่กลับผมไม่เคยกลับหรอกครับถ้ามันถูกก็ถูกเลย
แน่นอนแท้ อาจารย์โกยจะไปซื้อ27
ครับ
แต่เขาบอกว่าอั้น
อ่านผมเลยไม่ซื้อบาทละ30 บาทซื้อทำไม
เขาบอกให้บาทละ30
ครับ
โอ้รัฐบาลเนาะ
รัฐบาล เออ
<laughs> นี่มันเป็นความสุขของคนจนนะคนที่หาวันๆไม่มีเงินที่จะไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ
100 200กับเขา
สำคัญนี่สำคัญ
ยายอยู่ข้างข้างนั้นถ่ายโจหี
นี่ยายคนเดียว
แล้วหาตะโกยเจอไหมเนี่ย
เจอมันมาบอกแม่แต่เช้าแล้ว
ตะโกยไปไหน
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมา
มันเดินไปเดินมาสองรอบ
เดินไปเดินมาอ๋อเดี๋
ยายพาน
ยวไปหาตะโกยกันดีกว่า
เดี๋ยวตะโกนเรียกตะโกนมา
ให้เดินไปหา
อุ้มมันไม่อยากไป
เดี๋ยว ไม่อยากไปตรงนู้น
มันอยากเดินไป
อ๋อ
มัน นุให้ใบพาไปเดินดูสิใบพาไปดูให้หน่อย
อ๋อ เออเดี๋ยว
ไปดู
เมียเขาอยู่บ้าน
แน่อย่าไปพูดเสียงดังเบาๆหน่อยว่ามีคนต้องการแน่
เบาๆสะกิดนะมีคนมาหาอยู่บ้านเกสรยายเกสรนี่
อืมเดี๋ยวให้ยายไปหาให้
เดี๋ยวตามไปเลยก็ได้
ยายกำลังเดินไป ยายกำลังเดินไป
ก็ตอนแรกเขาจะไปผูกวัวในนานะผูกวัวโอ้ยยังอย่าไปผูกเด้อเดี๋ยวก็ไอ้นั่นเดี๋ยวก็กินหญ้าแม่หมด
เออเออ
แม่วันนั้นผมปล่อยผมไม่รู้ แต่วันนี้ผม ให้แม่คืนว่าอย่างนี้นะให้แม่คืนนะ
เออ <laughs> อะไรคือ
แล้วเขาก็เอาเช็คมาให้ดู
เออ
เอาเช็คมาดูก็มี27กับ45นี่แหละ
อ่า
ก็บอกว่าผมไม่มีเงินหรอกแม่ผมไปเซ็นเข้ามา
อืม
มันมาขอเป๊กเป๊กหนึ่งอยากเป๊กมันเข้าไปเป๊กเลย
เออ
มันบอกว่าแม่ถ้าแม่อยากได้เงินไปซื้อ500คูณ500เลย
เนาะ
อืมตัวไหน
ตัวนี้แหละ
อืม
บอกไปเดินไปเดินมาเราหนึ่งแม่15 15คูณ15เด้อผมเอา10 บาทแม่เอา15 บาทแม่ก็หัวเราะกึกกึกกึก นึกในใจกูจะซื้อบ่ขนาดนั้นมึงแต่กูซื้อเยอะแล้ว
ซื้อเยอะแล้วเอาจริงแล้ว
อาจจะมันถูกแต่มันเอาเช็คให้ดูเลยนะ มันล้วงเช็คจากกระเป๋ามันให้ดู
อืม
ในมันเหมือนทุเรียนอีกนะดูไหม
เออ
อ่า
หนูได้ดูข่าวไหม
อ่า
เออ แม่ดูเมื่อวาน แต่มันก็ไม่เห็นเลขก็บอกว่าชุดเอามันก็ต่างๆนานาเนาะ
อืม อืม
อืม
นี่อะไรเจ้านาย สองลูกเหรอทำไมรอเนี่ย
เตรียมดูรวมตุ
เออนะครับ
อะไรเองโมก็อยู่ไอ้บอ
เนี่ยอันนี้พี่โสมาให้สมัครเรียนนะครับเอาสมัครเรียนไปก่อนนะต้องมานะครับบอกว่าลูกศิษย์ประวัติต้องมาเรียนนะครับ
ครับต้องมา ครับต้องมาทุกคน
ต้องมาเรียน
มานะฮะ
มานะฮะ
ที่นี่เรียนฟรี
อ่า
จบม.3 เรียนต่ออีก3 ปีวุฒิปวชเกษตรศาสตร์
อ่าก็เรียนแนวเกษตรนะครับก็เรียนแนวเกษตร
เรียนเกษตรเทอมนี้ผมจะสอนการเพาะเห็ด
อืม
มีครูมาจากเกษตรศรีเกตมาสอนด้วย
อืมครับ
ที่ศูนย์กาตะวันนะครับหลังอบต.ยางมาได้นะครับมาสมัครได้
อืม แล้ว
จนถึงที่10 มิถุนายนหมดเขต
งวดนี้มีเบอร์อย่าง
วันนี้มีเบอร์อย่างมีแล้วครับ
เลขอะไรครับ
อาหารผมให้อาหารที่ปีกออก
ห่าน
อาหารที่อยู่ในสวน
ห่านอยู่ในสวนให้เลขอะไรพี่
ครับครับ อาหารไม่ได้ให้นะแต่ลูกชายผมอายุ6 ขวบมันถาม
มันถามห่าน
ครับ
<laughs> ลูกถามห่านด้วยนะ
ลูกก็ถามหาลูกถามที่หารออกให้หาเลขให้เลขอะไรลูกมันบอกว่า371
ฮะ
371
371
ครับ
ลูกถามห่านยังไง
ลูกถามหารเลยบอกลูกชายว่า371
เจ๊มันบอกยังไงอะอยากรู้
ไม่รู้เขาก็ซื้อได้ผมไม่รู้
แต่อ๋อ ลูกนี่สื่อกับห่านได้
ครับ
แล้วก็มาบอกกับพี่โส
ครับ
โอ้เด่น
ว่า 371
371 371
หารที่อยู่ในสวนอ่ะดูที่ปีกออกอ่ะ
ห่าน ห่านมันกลางปีกออกอ๋อ
หารมันเขาพิการปีกเขาออก แต่ลูกชายผมชอบ
อืม อืม
ลูกชายชอบเลี้ยงห่านแล้วก็เขาถาม
ครับ
ผมให้ถามว่าลูกไอ้ป๋องถามลูกสิลูกหาให้เลขอะไรงวดนี้
อืม อืม
มันว่า371
371อ๋อลูกบอกว่า371อ่ะโอเคนะครับขอบคุณพี่สอมากเดี๋ยวใกล้ๆวันได้เจอกันนะครับที่สวน
ลองดู เก้าตะวัน
เก้าตะวันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่สวนเก้าตะวันนะครับขอบคุณพี่สอมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผม ครับเยี่ยม
ก็เดี๋ยวไปดูอาจารย์โกยกันต่อนะครับในการดู ครับเมื่อกี้เดินทางมาแล้วนะครับมาแล้วได้ทั้งพี่สอ กับลูกเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะมาขอ
สวย
อาจารย์โกยนะครับอาจารย์โกยบอกว่ายังไงนะ
เลย
บอกว่าให้มาวัน
เจ็ด
เอาวันนี้
มาวันนี้วันนี้วันนี้
ให้มาวันนี้ ให้มาวันนี้แล้วเมื่อคืนไปไหนบ้าง
นอนเมื่อคืนนะ
ไปนอนไหน
นอนตอน เย็นฝั่งโน้น
อ่า
นอนตอน ตี 2ฝั่งนี้
อ่า
แล้วไปนอนบ้านแม่ยายอีกรอบหนึ่ง
ไปนอนบ้านแม่ยายแสดงว่าลูกสามรอบสามบ้านสามที่นอน
สามบ้าน สามที่นอน
แล้วอาจารย์โกยเนี่ยได้ไปนอนที่ศาลปู่ไหม
ไปนั่นแหละรอบแรกเลย
ไปรอบแรกเลย
ครับ
เป็นไงบ้าง
ยุงเยอะ
ยุงเยอะ
ครับ
ปู่ซื้อหรือว่าปู่เอายุงมาไล่
<laughs> ไม่มีให้ไม่มี
<laughs> ปู่มาซื้อหรือปู่เอายุงมาไล่
ไม่มีอะไรการ
<laughs> เออ เออ อ่ะเล่าถึงไปนอนแต่ที่ปู่เป็นไงบ้าง
ที่ผมไปนอนนะ
ครับ
ยาย
ที่ผมไปนอน มี
ตัวนี้เลย
สิ่งที่มาก็มีแต่มาไม่ครบองค์ประกอบ
อืม
คือถ้าครบองค์ประกอบผมสามารถประกอบเลขได้
ครับ ครับ
เหตุผม เปลี่ยนตัวเลขจาก
แม่นี่ไปถ่ายรูปปักคุยนะ
782 ผม มาซื้อ
นี่ถ่ายรูปได้
อืม
27ซื้อแล้ว
ครับ
พอไปซื้อเจ้ามือเขาอั้นผมเลยไม่ซื้อ
อ่า พอไปซื้อเจ้ามือเขาอั้นเลยไม่ซื้อ
ผมซื้อ77
ซื้อ77
ครับ
โอ้ยช่วยเราเจ็บรูปใหญ่เต้า
<laughs>
ผมไม่ซื้อ27ก็บอกอั้น ผมเลยเปลี่ยนไปให้เจ้ามือเขาขูดออกขูดทิ้ง
อ่า
ผมซื้อ77กับ45
อืม ซื้อ77แล้วไม่เอาหรือว่าไง
27
ซื้อ27
เจ้ามือเขาอั้น
เจ้ามือเขาอั้น
ครับ
อ๋ออาจารย์โกยเนี่ยไปซื้อแล้ววันนี้ไปซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
ไปซื้อ27
ครับ
แล้วเจ้ามืออั้น
ครับ
เจ้ามืออั้นก็เลยซื้ออะไรอีก
ก็เลย
77
เลยซื้อ77
ครับ
กลับลง
กลับลง
ก็เลข2มันอยู่ข้างล่าง
<coughs>
ผมกลับเลข2อยู่ข้างบนเป็น77
เป็น7
ครับ
ซื้อไปกี่ตัวงวดนี้ซื้อกี่ตัว
2ตัวเตาะ
ซื้อ 2ตัวเตาะเลขอะไรกับเลขอะไร
นี่ ครับ นี่77กับ
เก็บไปซื้อเยอะหรอก
45
เก็บซื้อเท่านั้น
77กับ45ไหนดูสิ
ครับนี่ที่27เขาอ่านผมให้กับกากบาทออก
อ๋อนี่เนี่ยนี่ซื้ออันนี้
ครับ
ซื้ออันนี้ซื้อ77กับ45ถ้า 45นี่ไม่กลับ
ครับ ไม่กลับผมไม่เคยกลับหรอกครับถ้ามันถูกก็ถูกเลย
แน่นอนแท้ อาจารย์โกยจะไปซื้อ27
ครับ
แต่เขาบอกว่าอั้น
อ่านผมเลยไม่ซื้อบาทละ30 บาทซื้อทำไม
เขาบอกให้บาทละ30
ครับ
โอ้รัฐบาลเนาะ <laughs> นี่มันเป็นความสุขของคนจนนะคนที่หาวันๆไม่มีเงินที่จะไปซื้อลอตเตอรี่
รัฐบาล
ครับ
100 200แต่อยากจะซื้อ10 บาท20 บาท
ครับแล้วแต่ปัจจัยเรามี
เนาะ รัฐบาลก็น่าจะเห็นใจเนาะ
ครับ
มันเป็นความสุขนะน่าจะคืนความสุขให้ประชาชนได้นะแบบนี้
ที่จริงนะน่าจะ ออกนโยบายใหม่คือว่าใครอยากทำอะไรก็ทำแต่อย่าทำให้ผิด
อืม อืม
ทำให้มันถูกต้อง
อืม
ตามกฎหมาย
ครับ
ลอตเตอรี่ยังประกาศมาขาย
อ่า
ใบละ80 บาท
อ่า
ทำไมมาขาย 100 110 120นี่แหละทำไมก็ทำอย่างนั้น
อ่า ครับ อืม
แล้วเราทำไมทำอย่างนี้มันผิด
อืมทำไมไม่ทำให้ถูก
ทำไมไม่ทำให้ถูกทุกคน
แล้วทำไมต้องมีเลขอั้นใช่ไหม
เลขอั้นผมไม่ซื้อ
ทำไมต้องมีเลขอั้นทำไมต้องจ่าย30 บาทใช่ไหมเนาะ
บาทละ30 บาทซื้อทำไม
ซื้อทำไม
ซื้อถูกผมไม่ดีใจหรอก
อืม ครับ
แต่ตัวจะใจ17 7นั่นสิ่ง
ก็อยากให้รัฐบาลมองเห็นแบบนี้บ้างเนาะ
ครับ
อยากให้เปลี่ยนมาให้มันถูกกฎหมายเลยเดินมาซื้อในร้านค้าได้เลยเนี่ย
ครับ
เออร้านมีร้านค้าเราก็ซื้อเหมือนซื้อบุหรี่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้ออะไรงั้นนะ
โน้ยนี่จำรัวเป๊ะเลยเนี่ยนี่
เออก็เหมือนงั้นแหละให้มันได้งั้นเนาะถ้ารัฐบาลทำได้งั้น
บาท บาท
อาจารย์โกยก็จะมีความสุขมากขึ้น
เจริญเดี๋ยวมีอายุวันนะ
<laughs> เออ
หายใจเข้าหายใจออกก็สบายใจ
เออก็จะมีความสุขก็อยากจะให้รัฐบาลคืนความสุข
ครับ
ให้แก่
เหมือนกับ
ประชาชน
ครับเหมือนถ้าคนรักษาว่ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งสบายใจเลย
อ่า อ่า
ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องซีเรียส
ครับ
ครับถ้าซื้อถูกก็ถูกซื้อผิดก็ผิด
อืม อืม
ครับ
ธรรมดาเนาะเพราะว่ามันเป็นความสุขกระชุ่มกระชวยหัวใจช่วงเวลานี้
ครับ คือ หนึ่งแหละความหวังของคนทุกคนแหละ
ครับ
ครับเหมือนกับเลี้ยงวัวอยากได้ลูกวัวแหละ
อืม
แล้วก็อยากได้ลูก
เลี้ยงเลี้ยงวัวก็อยากได้ลูกวัวเลี้ยงไก่ก็อยากได้ลูกไก่เยอะๆเราไปหาหวยเราก็อยากจะถูกเหมือนกันเนาะ
ครับ แบบ เร็ว
ไป
ครับผม
บางทีไปกราบจอมปลวกไปกราบต้นไม้ไปกราบปู่ย่าตายายเนาะอยากจะได้งวดอุตส่าห์ไปนอนเฝ้ายุงก็กัด
อืม เออเบาะมาปัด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 
ยุงกัดไม่เท่าไร ลำบากไม่เท่าไรดันมาซื้อโดนเลขอันอีกไอ้เลขอุตส่าห์ไปโดนเอา
ก็ มาปรับตา
<laughs> เออ
<laughs> แปดไอ้728นั่นนะ
อ่า
แล้วก็มา ตรวจตลอบวิ่งติง 27พอติง27ปุ๊บ
อืม 27
อั
แม่จริงโม
นมันติงเลย
427 อันไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อเลยซื้อ77เลย
ครับ
เจ็บใจ
เจ็บใจ
จัดไป77อ่ะงั้นก็ขอให้เลข77อาจารย์โกยออกแต่ว่าถ้าใครหาซื้อเลข27ได้ก็ซื้อไปเนาะ
ซื้อไป
ก็ซื้อไป
ครับ
นะครับแล้วก็จะซื้อมีเลข
แต่แถวบ้านแถวนี้นะเขาอั้น
แถวนี้อั้นแต่ที่อื่นอาจจะไม่อั้น
ครับ ครับ
เนาะจะมี เลขของอาจารย์โกยจะมาซื้อ27แต่เจ้าอั้นก็เลยซื้อ77
ครับ
แล้วก็จะมีเลข45ด้วยเนาะนะครับก็ขอบคุณอาจารย์โกยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ก็อยาก ให้รัฐบาลคืนความสุขให้กับอาจารย์โกยเหมือนกันนะครับจะได้มาซื้อเหมือนซื้อขนมซื้ออะไรอย่างนั้นเลยเนาะ
อืม อืม อืมซื้อยาสูบซื้อเหล้า
เหมือนกัน
ยาปลาปิ้ง
เนาะ ให้มันถูกกฎหมายดีกว่านะครับ
จ้า
โอเคครับขอบคุณมากอาจารย์โกยขอบคุณมากครับสาธุสาธุ
ครับผมสาธุประเทศไทยจงเจริญให้ถูกหวยเด้อ
เที่ยง อันนี้คุณย่าคุณยายก็มันพากันมานั่งรอขอเลขกับอาจารย์โกยครับ
นั่งรอคอหวยกับโกย
<laughs> ได้เลขกับอาจารย์โกยแล้วก็ไปกว้านซื้อกันเนาะ
ซื้อ
อืม
นะครับ
ลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่นะครับ
แต่ซื้อหวยเด้อเขาอันเด้อแต่แถวนี้เขาอันแต่ที่อื่นไม่รู้
ไม่ซื้อมันผิด
ไม่รู้เนาะ
กดไว้
ครับขอบคุณมากครับ
กฎหมาย อย่าซื้อหวยนั่นผิดกฎหมาย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ